สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านห้วยม้าโก้ง ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ก็มีที่ดินสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ตรง หน้าทางเข้าสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดลำพูน ติดถนน ทางหลวงจังหวัดนะครับ หมายเลข สามศูนย์ศูนย์สอง แปลงนี้มีขนาด สี่ไร่ สองงานกับอีกสี่ตารางวา เป็นพื้นที่เปล่านะครับ เป็นที่โล่งๆ แล้วก็มีบ่อน้ำสาธารณเอ่อมีบ่อน้ำอยู่ภายในที่นะครับ แปลงนี้จะติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางสองด้านนะครับ ด้านหน้ากับด้านทางขวาทางทิศตะวันออก ด้านหน้าจะหันขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันตกกับทิศใต้ จะมีลำเหมืองสาธารณะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ น้ำยังไม่ค่อยมี น้ำแห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูที่กันนะครับว่าเป็นยังไงลักษณะของแปลงที่ ลักษณะของที่ดินนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวเข้ามาขนาบด้วยถนน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้าน ด้านข้าง ด้านหน้าจะติดถนนประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างที่มีรถจอดอยู่นี่นะครับ ยาวตั้งแต่ ตรงหัวมุม ของถนนจนถึง ท้ายสุดของแปลงที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร และในแปลงที่ก็จะมีบ่อน้ำอยู่ อันนี้ก็จะมีบ่อน้ำ ทางด้านหลังของแปลงที่ที่เป็นเห็นเป็นต้นยูคาลิปตัส ทางด้านหลังนั้นก็จะมี ลำเหมืองสาธารณะอีก ขนาดด้านทิศใต้ ที่มองเห็นเป็นบ้านคน ส่วนทางด้านทิศ ตะวันตกของแปลงนะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ แล้วก็มีลำเหมืองสาธารณะ ขั้นขนาบกับ มีทางสาธารณะสา สาธารณะของชาวบ้าน เข้าไปในแปลงที่ด้านหลังนี้นะครับ ตรงตรงนี้ก็ยาวประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตร ตรงนี้จะมีแนวของต้นยูคาลิปตัสขึ้น ลักษณะจะเป็นแบบนี้ จริงๆก็คือเรียกได้ว่ามี ทางสาธารณะสาธารณะนี่ขนาบ สามด้านเลย แต่ก่อนแปลงนี้ก็เคยทำเป็นจัดสรร แบ่งเป็นล็อกขายนะ เจ้าของขาย ตอนนั้นตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย ที่เคยทำจัดสรรนะครับ ขายตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย ปัจจุบันปัจจุบันนี้ขายยกแปลง ปัจจุบันนี้ขายยกแปลงตารางวาละ สองพันเก้าร้อย บาท ตรงนี้ก็จะมีวิวเขาด้วย จะเห็นวิวเขาอยู่ทางทิศตะวันออก แปลงนี้บอกเลยนะครับว่าสวยมาก ห่างจากตัวเมืองลำพูน สิบสองกิโล ห่างจากอบจ.จังหวัด สี่กิโลครึ่งนะ สี่จุดห้า กิโล ห่างจากเครือสหพัฒน์ห้ากิโล แล้วปากทางที่ออกไปนี่อีก หนึ่งจุดห้า กิโลก็จะเป็น คลังสินค้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น เข้าไปข้างในก็จะมีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เข้าไปด้านหลังนี่ก็เป็น อ่า ประมงจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ประมาณอีกสองร้อยห้าสิบเมตรเอง แล้วก็มีสถาบัน วิจัย สัตว์น้ำจืดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ห่างก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเหมือนกัน มีบ่อน้ำให้นั่งชิวๆด้วยนะครับเผื่อใครจะทำศาลาหรืออะไร ถ้าใครจะมาทำบ้านสวนทำโคกหนองนาอะไรนี้ได้หมดครับ ตรงนี้ ชุมชนอยู่ไม่ไกลครับ ตรงนี้ออกจากแยกชุมชนออกมานิดเดียวนะครับ ไม่กี่ร้อยเมตร ตรงนี้มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปานี่อาจต้องขยายเขตมา หรือว่าตรงนี้จะเจาะบาดาลอะไรก็ได้นะครับ ที่สวยมาก ถ้าใครสนใจจะมาทำเป็นที่จัดสรรก็ได้นะครับ แถวนี้บ้านจัดสรรเยอะ ที่จัดสรรเยอะ เจ้าของเก่าเคยทำไว้ ท่านเจ้าของเคยทำไว้อ่าตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่ตอนนี้ท่านมีหลายแปลงนะครับ ท่านอยากจะขายออกไปมั่ง แปลงนี้ท่านขายอยู่ที่ตารางวาละ สองพันเก้าร้อย นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สี่ไร่สองงานกับอีกสี่ตารางวา ถ้าซื้อยกแปลงตารางวาละ สองพันเก้าร้อย ที่สวยนะครับ ก็มีรถวิ่งผ่านกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณนี้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไกลๆก็ยังจะมองเห็นดอยสุเทพอยู่นะครับ ตรงที่แนวต้นสัก ต้นสักบังอยู่นะครับ จากนี่ไปสนามบินเชียงใหม่ สี่สิบสอง กิโลนะครับ ขับรถไม่ถึงชั่วโมงครับ แป๊บเดียว เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นถนนสี่เลน ไปออกซุปเปอร์ อีกไม่กี่กิโลก็ออกซุปเปอร์แล้วครับ เข้าเชียงใหม่แป๊บเดียวท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในคลิปนะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ห้าสี่หนึ่งห้า ที่ดินอยู่ที่บ้านห้วยม้าโก้ง ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ